อ่ะต่อไปเท่าไหร่ แปดเจ็ด จากรูปกำหนดให้ บี ซี สิบสอง ดี ซี ห้า เอ บี แปดสิบสี่ จงหา เอ ดี ยาวกี่นิ้ว
วู้ฮู้
อืมอืม อะไร
เก้าสิบได้แล้ว
ตก
โอ้เก้าสิบ
ตกใจเลยเก้าสิบเหรอ ไหนอะไปไหนนะเก้าสิบ ทำไมอะอ๋อมันแปลกๆเหรอ
ครู ความจริงข้อนี้ผมนึกว่าต้องหา R เล็กมากับ R ใหญ่ แล้วก็ค่อยเข้าสูตรได้ ที่แท้มันก็ให้มาแล้วว่ามันคือเจ็ด มันให้มาแล้ว
สิบเจ็ด ไหนอะสิบเจ็ดคุยไม่เห็นเลย
มันให้มาแล้ว
ไหนสิบเจ็ด
มันให้ มันคือเจ็ดครูเขาให้เจ็ดมาแล้ว
อ๋อ เอ บี สิบสี่อะเหรอ อ๋อแสดงว่า X X B เจ็ดเงี้ยเหรอ
ใช่ครู x b เจ็ดใช่ไหมแล้วสูตรมันคือ อ่า พายวงเล็บเปิด R ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูถามก่อนนะ
R ใหญ่
ทำไมทำไมถึงรู้ว่าเจ็ดอ่ะ อ่าเหตุผลขอเหตุผลหน่อย
เพราะว่าพีทาโกรัส ก็คือ
ก็เดี๋ยวก่อนตอบให้ตรงคำถามเลย เอ บี คือสิบสี่ใช่ไหม สิบสี่คือตรงนี้ที่เขาให้มาใช่ไหมลูก นั้นแล้วฟังโก้รู้ได้ไงว่า
ครับ
เอ็กซ์ บี คือเจ็ดเอาอะไรทฤษฎีอะไรมาอ้างว่าคือเจ็ด
อ่าจาก O ลากไป X กับครู
อืม โอลาไป x
แล้วก็มันตั้งฉาก
อ๋อมันตั้งฉากแล้วมันมัน เอ บี เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
A B คอร์ด
อ่าเล่นคอร์ด แล้วแล้วเส้นเนี้ยจุดศูนย์กลางนะลากไปตั้งฉากกับคอร์ดเนี่ย ตั้งฉากคอร์ดมันจะแบ่งครึ่งไหม
ครับ
แบ่งครึ่งใช่ไหมเออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดว่า เพราะว่านี่ฝึกให้พูดนะ มันบางโก้ต้องพูดว่าอย่างนี้อ๋อมันเป็นสิบสี่ครับ เอ บี สิบสี่ครับ เอ็กซ์ บี สิบ มันต้องเป็นเจ็ดครับเพราะว่า โอ เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นเส้นที่ลากไปตั้งฉากแล้วแบ่ง ตั้งฉากกับตั้งฉากขอบมันจะแบ่งครึ่งครับนี่เขาฝึกพูดด้วย มันเป็นทฤษฎีของมันว่ามันจะต้องแบ่งครึ่งคอร์ด นะเพราะฉะนั้นสิบสี่เนี่ยเป็น A A B L X B จะยาวเจ็ดครับเอออย่างเงี้ยได้อ่ะยังไงต่อ แล้วแล้วแล้ว R ใหญ่เท่าไหร่
R R ใหญ่กับ R เล็กเราไม่จำเป็นต้องรู้ครู
อ๋อไม่จำเป็นต้องรู้
ว่า R ใหญ่ R ใหญ่กำลังสองลบ R เล็กกำลังสองเท่ากับเจ็ดกำลังสอง
อืม อ๋อ R ใหญ่กำลังสองลบ R เล็กกำลังสอง
แล้วก็เอาพายมาใส่แล้วก็ได้จบเลยครู
อ๋อเออจริงจริงจริงเอา R ใหญ่
เย้ เย
เอา R ใหญ่กำลังสองลบ
้
R เล็กกำลังสองใช่ไหมมันก็คือ R ใหญ่ลบ R เล็กคูณ R ใหญ่บวก R เล็กใช่ไหมแล้วเราก็เอาพายมาคูณ
ครูอันนี้เกินครึ่งทางแล้วครู
เอาพายมาคูณแล้วก็จะเป็นพื้นที่วงแหวนเป็น A แหวนเลยใช่ถูกต้องนี้แหละ
เย้ครึ่งทางแล้วครูเย้
เมื่อเจ็ดพอดี
เย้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 
ไหนครึ่งทางก็เหรอ เก้าสิบมันเกินแล้วไม่เหรอมันครึ่งทางตั้งแต่ข้ออะไรข้อ
ใช่ เกินแปดสิบครู
ข้อแปดสิบแล้ว
มันจะแปดสิบ
เออแล้วคนนี้ตอบอะไรนะเก้าสิบ
เก้าสิบต่อสี่ครู
อ๋อเจ๋งเลยสวยงามสวยงามปะมีความสวยงามปะ
คนคิดโคตรแจ๋วเลยครู
<laughs> เออ R กำลังสองลบ R เล็กกำลัง R ใหญ่ลบ R ใหญ่กำลังสองลบ R เล็กกำลังสองแล้วก็มีพายแปะอยู่ข้างหน้านั่นคือพื้นที่วงแหวนอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหข้อนี้สวยงามจริงเจ๋งเลยเจ๋งตอบสี่ถูกแล้วยากไปเรื่อยนะแล้วไปเกี่ยวข้อวงกลมช่วงนี้เกี่ยวข้อวงกลมเยอะมากเก้าเอ็ดก็เกี่ยวข้อวงกลมแล้วสองเส้นนี้ขนานกันคือ พี คิว กับ อาร์ เอส ขนานกันห่างกันสามสามเซนนี่ห่างกันสามเซนนะแต่เขาไม่ได้เขียนนะเส้นสามไม่ได้เขียน อาร์ เอส สิบเขาเขียนป่ะอ๋อเขียน พี คิว เขียนโอเคสี่จงหารัศมีหารัศมีของวงกลมนี้เท่าไหร่อืมข้อนี้ไหวกันไหมเนี่ย
เก้าเอ็ดตันเลยครู
ไอ้ตาเลยเหรอ <laughs> อ่านะคุณลองคิดบ้างเข้าไปตันเหรอเขาไปหารัศมีก็รัศมีจุดศูนย์กลางเบี่ยงไปเท่ากันหมดอยู่แล้ว โอ เอส กับ โอ คิว เท่ากันไหมเท่านะ โอ X O O X กับ โอ คิว นี่เท่ากันนะ ใช่ไหม เอาละแล้วไงต่อ เราก็อ้างดิว่าสามเหลี่ยมแล้วกันนะสามเหลี่ยมครูมองอย่างนี้สามเหลี่ยมรูปเนี้ย รูปเนี้ย รูปสีเขียวอะ เรารู้กี่ด้านอะ เรารู้ด้านเดียวไหม ด้านนี้รู้อยู่แล้ว ด้านนี้สี่ใช่ไหม ด้านนี้สี่ใช่ไหมแต่ว่าด้านเนี่ย x x q อ่ะ x q ก็สองไง บอกเขาเขาให้มาแล้วด้วยไม่ต้องเขียนแล้วกันนะเดี๋ยวเละไปใหญ่ สองเห็นปะ แล้วด้านเนี่ยรู้ไหมเท่าไหร่ เนี่ยด้านเนี่ยรู้ไหมเท่าไหร่ รู้ไหม เนี่ยด้านเนี่ย รู้ป่ะห้านี่คือตรงนี้ห้าแค่นี้ ดูดีๆนะ
สองกับห้าจุดเชื่อมกัน
ใช่ ดูดีๆนะ ข้อนี้สวยงามมาก ด้านนี้คือ R เขียนไว้ก่อน R R คือรัศมี แล้วสามอย่าลืมนะเขาให้มาแล้วนะ ที่กูอ่านเมื่อกี้จำได้เปล่า ลืมเอามาใช้เปล่า เส้นคู่ขนานอะ พี คิว กับ อาร์ เอส นะห่างกันสาม สามเซน ส่วน อาร์ เอส ยาวสิบกับ พี คิว ยาวสี่มันอยู่ในโจทย์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าสามตัวเนี้ยไม่อยู่ในโจทย์เพราะอย่าลืมเอาไปใช้นะ เห็นป่ะ เอาสามมาใช้ <coughs> ถูกป่ะ เอาสามมาใช้ ด้วย สาม อ่ะค่อยๆมองไป ขยายเห็นได้ เห็นยัง อันนี้เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยด้านนี้เท่าไหร่ ในรูปของ R นะ เห็นยัง อ่ะเดี๋ยวคุณระบายให้ดู เอาสีเหลืองแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวมันไม่เข้มสีแดงอ่ะ อืมเห็นยัง ในรูปของ r นะ เท่าไหร่ r กำลังสอง สามเหลี่ยมรูปเนี้ย รูปเนี้ย มันจะเป็น r ยกกำลังสองเท่ากับห้ากำลังสอง บวกกับ ให้เป็น x ก่อนก็ได้อะเป็น x เป็น x กำลังสอง โอเคไหม ไม่รู้ให้เป็น x ก่อนก็ได้ เราเก็บเอาไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่งอ่ะ ให้เป็นสองตัวแปรก็ได้ตัวแปรเดียวก็ได้ได้หมดเลย อันนี้คือ อันนี้สมการที่หนึ่งได้มาจากสีแดงนะส่วนสีเขียว สมการเป็นอะไร r กำลังสองป่ะ เท่ากับอะไร สองกำลังสอง บวกกับ x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสองได้ไหม รูปสีเขียวเนี่ยมาจากสมการล่างอันนี้ อันนี้คือเขียว มาจากความสัมพันธ์รูปสีเขียว ส่วนบนมาจากความสัมพันธ์รูปสีแดง อ่ะโอเคอ่ะ r กำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองบวก x กำลังสองตรงๆเลยลง ส่วนสีแดงสีเขียวก็คือ r กำลังสองเท่ากับ สองกำลังสองบวกสามบวก บวกกับ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองเพราะด้านนี้คือ x บวกสาม ด้านนี้สามด้านนี้ x ก็เป็น x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองนี่ไง เห็นยัง นี่สองกำลังสองนี่ไง ทีนี้ไอ้สองอันนี้มันเท่ากันสมการหนึ่งสองมันเท่ากันอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็น พื้นที่บนด้านเอ่อด้าน โอ คิว โอ คิว เป็น R พื้นที่เป็น R กำลังสองเนี่ย มันต้องเท่ากันอยู่แล้วแสดงว่าพื้นที่ มันเท่ากันก็คือรูปที่หนึ่งเออสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมันเท่ากัน จับซ้ายเท่าซ้ายขวาเท่าขวา เพราะนั้นข้างขวาก็เป็นห้ากำลังสอง บวกกับ x กำลังสอง เท่ากับ สองกำลังสอง บวกกับ x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม x ก็จะหามาได้ละ แทนค่าไปเลยนะ ยี่สิบห้าบวกกับ x กำลังสองเท่ากับสี่ หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังก็เป็น หก x บวกเก้า สองหน้าหลังสอง x สามก็เป็นหก นะอันนี้ตัดทิ้งนะตึ๊บตึ๊บตัดทิ้งนะอ่าเหลือ ยี่สิบห้าเท่ากับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม แล้วก็บวกกับหก x หารไม่ลง ก็ย้ายข้างไป หก x ไม่ต้องย้ายชักลงมาสิบสามย้ายไปข้างนู้นเป็นสิบสอง สิบสองหารด้วยหกก็จะเป็น x ก็มีค่าเป็นสอง แทนปึ๊บลงไปตุ้ม สองคือ x x คือสอง r หลุดไหมหลุดอยู่แล้ว นะ r หลุดอยู่แล้วก็เป็น r กำลังสองเท่ากับสองกำลังสองบวกกับห้ากำลังสอง ห้าเกิดจากสามบวกสองนะ สามบวกสองเป็นห้านะ หันป่ะห้ากำลังสองสองกำลังสองด้านนี้ เอ้ยด้านนี้แล้วก็ r กำลังสองคือด้านนี้ ก็จะเป็นสี่ บวกกับยี่สิบห้า ก็เป็นยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น r เดียวก็จะมีค่าเป็นรูทยี่สิบเก้า จบมีป่ะ นี่ไง สุดยอดเท่านี้ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป สีเขียวกับสีแดงแต่ว่ามันมี r กำลังสองเนี่ยเป็น เป็นพื้นที่บนด้านนี้อ่าหรือ r กับ r เท่ากัน จบละแค่นี้เอง ตอบข้อสอง